สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็พบกันในตอน จะเย็นๆนะของวันที่เจ็ด วันที่หกหวยลาวออกไปแล้ววันที่หกเมื่อคืนนี้ออกหนึ่งเจ็ดนะ บนก็หนึ่งเจ็ดล่างก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดซะด้วยนะฮะเลขเลขล่างนะเจ็ดหนึ่งเจ็ด ไอ้บนก็หนึ่งเจ็ดล่างก็หนึ่งเจ็ดเอ๊ะว่ายังไง <laughs> ออกหนึ่งเจ็ดนะครับผม ออกแปลกดีนะ เลขที่เราชอบยังไม่มานะเลขลาวแต่อาจจะมานะให้ระวังดีๆ ไอ้สองเจ็ดสามเจ็ดพวกนี้จะ คิดว่าออกนะ แต่หนึ่งเจ็ดเราไปแล้วสองเจ็ดสามเจ็ดยังไม่ออกนะ อ่ะคลิปนี้เรามาเจอกันนะในวันที่ สิบเจ็ดนะ เดือนเดือนเดือนสิงหาเดือนที่แล้วนะสิบเจ็ด สิงหา เคยออกคลิปหนึ่งให้ดูนะคลิปที่มีชื่อว่าเลข เลขแบบไหนกันนะ ให้จับเองนะ เลขร้อยสิบหน่วยนะ มันมีชื่อว่าร้อยเลขให้แม่นแม่นร้อยสิบหน่วยหรืออะไรเดี๋ยวก่อน เลขสอดแนมร้อยสิบหน่วยนะจากสูตรนะครับผม จากสูตรขยับหน่วยไปหนึ่งแต้มนะหนึ่งตัว เอ่ออย่างเช่นแปดสองขยับไปเป็นสามนะเดินที่สาม เดินไปเก้าตัวนะหลักสิบ ชนหลักหน่วยที่เหลือนะ สามตัวเข้าสามตัวแม่นๆมันง่ายเกินไปปู่เยี่ยมไม่จับให้ให้ เอฟ ซี จับเองไม่ทราบว่าจำกันได้หรือเปล่าคลิปนี้นะ อ่าคลิปนี้ผมจับให้ เอฟ ซี ดูตามนะ มันเข้ามาหนึ่งสองสามอ่างวดนี้เป็นงวดที่สี่แค่สามหางเท่านั้นนะ มันจะมาตัวไหนฮะตามชม ปึ๊บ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 อ่า ชมทุ่งนาป่าข้าวไปนะ ใจเย็นๆเดี๋ยวตั้ง โทรศัพท์ให้เข้าที่เข้าทางก่อน ฝนตกนะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะตก เมื่อคืนนี้ตกแรงนะอุดรน้ำท่วม อำเภอเพ็ญมานิดหน่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณตัวเลข เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ตัวเลขมันมาไม่มาไม่ต้องซีเรียสนะ เราไม่ซีเรียสชมแบบสบายใจมันก็มาเองสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวยครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะครับผม อ่ะชุดเลขวิ่งนะ สูตรพิสดาร แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิ่งที่สองกับสามนะ เห็นไหมชนกันสองกับสามนะชนกันเอาสามเม็ดเดียว แปดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สามหก แปดหนึ่งสี่ หนึ่งกับสี่จะมาหรือไงนะอ้าว ชนกันที่หกเจ็ดแปดอีกแล้วฝั่งนี้นะห้าหกหกกับเจ็ดชนกันนะ อ่าเลขวิ่ง สำหรับจับจากเลขวิ่งลองดูสูตรเลขวิ่งมันจับกันก็มีประมาณแค่นี้นะ จะมาหรือเปล่านะครับผม อ่านี่นี่นี่เป็นเลขแนมนะ สูตรสอดแนมร้อยสิบหน่วยนะหนึ่งกันยายนหกแต่ทวนให้ดูนะสามศูนย์ นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลักสิบอยู่ตรงนี้นะ ขีดมาสามที่ ห้าสามห้าหกห้าเก้านะเข้าที่ห้าสามนะสี่ห้าสาม เขียนอีกที่ห้าสามก็เขียนสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขแปดเป็นตัววิ่ง ถ้าแปดมาแปดหกแปดเก้าแปดสอง เข้าที่แปดสองนะนี่ ปู่ยังไม่จับให้นะจะได้จับย้อนหลังให้ดู ห้าสามห้าหกห้าเก้า เข้าที่ห้าสามนะ แปดหก แปดเก้าแปดสองอันนี้แผ่นเดิมนะอย่าสงสัย ไม่ได้เขียนขึ้นมาใหม่นะ อันนี้ปู่เยี่ยมเขียนผิดนะก็เลยมาเอาใหม่ที่ตรงนี้ เขียนผิดเขียนผิดมันต้องตั้งเลขสามนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ตัววิ่งของมันไม่ได้ mark อ่ะ mark ให้หน่อย mark ให้ได้ไหม mark ให้ได้ไหมนะอ่ะไปหกนาทีแล้วขนาดทวนนะเนี่ย อ่าก็ได้ที่เลขเจ็ดนะ สามหางได้อะไรเจ็ดห้าตัวแรกนี่เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เข้าที่เจ็ดแปดนะ เลขสอดแนมเลขสอดแนมร้อยสิบหน่วย อ่ะงวดนี้งวดนี้งวดนี้ ทวนในสองงวดนะร้อยสิบหน่วยอ่ะทวนเลยนะครับผม เขียนยังไงเขียนให้ดู หลักร้อยนะสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเราจับที่เลขเจ็ดนะ เข้าไหมเข้าไหม จับเจ็ดจับเจ็ด ได้สามตัวนะจับสองตัวก่อนนะครับผม ได้ที่เจ็ดห้า เขียนตรงไหนดีอ่ะเขียนตรงนี้นะ นี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง อ่ะเข้าที่เจ็ดแปดนะ งวดที่แล้วนะไม่จับให้แต่งวดนี้จับให้ดูนะย้อนหลังให้ดู ใครจะจำกันได้บ้าง อ่าเรามาตามงวดนี้กันแล้วกัน เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดนะหลักร้อยนะ ลงที่เลข เก้านะ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด อ่ะ เราจับเลขวิ่ง จับให้ชมหน่อยนะครับผมจับตัวไหนตัวไหน จับสามไปใส่อะไร ไปหนึ่ง ไปสี่แล้วก็ไปหาเจ็ด อ่าลงสีให้ชมหน่อย จะได้สะดุดตา สามตรงนี้นะอ่ามันจะมาตัวไหนล่ะทีนี้ ก็บอกว่ามันไปแค่สามตัวสามหลักแค่นั้นนะ <coughs> ขออภัยครับผม สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ดเอาเหลือแค่สามตัว <coughs> เอฟ ซี แฟนช่องเม้นมาหน่อยว่าชอบตัวไหน สามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดนะครับผม เรามีวิธีคัดเลือกหลักหน่วยนะ <coughs> แปดบวกสี่ติดหน่วยเดี๋ยวจะลองดูนะตั้งตรงนี้นะ แปดบวกได้สี่นะเป็นสิบสอง แปดกับสี่ เป็นสิบสองครับผมสองกับสี่เป็นหก หกกับสี่ เป็นศูนย์ ศูนย์กับสี่เป็นสี่ สองสามหกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ได้เลขอยู่สองตัวนะที่มันชน คือสามหนึ่งกับสามเจ็ดนะ นี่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  เจ็ดก็มานะนี่นี่เจ็ดก็มาหนึ่งก็มาสี่ไม่มานะ นี่นี่เจ็ดกับหนึ่งนะ ถ้าเจ็ดมาก็สามเจ็ด ถ้าหนึ่งมาก็สามหนึ่ง สามหนึ่งกับสามเจ็ดอ่าเหลือแค่สองหางทีนี้ อ่าหลักร้อย เก้าสองห้า เก้าสามหนึ่งเก้าสามเจ็ด สองสามหนึ่งสองสามเจ็ด ห้าสามหนึ่งห้าสามเจ็ด นี่นะนี่นะกลุ่มหลักร้อยนะ ถ้ามันไม่มาก็ศูนย์กับหกใส่นะ ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามเจ็ด หกสามหนึ่งหกสามเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าถ้าเลือกเอาเจ็ดนะจะก็จะมีแค่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะ ถ้าเอาสามเจ็ดมีห้าตัวถ้าเอาสามหนึ่งก็มีห้าตัว แต่ว่าสองตัว บนได้สามหนึ่งสามสี่สามเจ็ด ถ้าตรงนี้นะสามสี่อ่อนไปเลยนะครับผม แต่ระวังกันมาได้ <laughs> ไม่แน่นะท่านถ้ามันผิด ถ้ามันถูกก็ไปกินที่สามเจ็ด สามหนึ่ง ทำนองนั้นนะครับผม อ่ะแคปหน้าจอกันไว้นะ จับลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะจากคลิปที่มีชื่อว่า เลขสอดแนมร้อยสิบหน่วยนะ เดินมาสามสี่งวดแล้วนะครับผม งวดต่อไประวังไว้ให้ดี อาจจะมาอีกนะ เลขวิ่งก็เข้านะสาม นะครับผม ไม่หลุดนะหนึ่งสองสามสี่ งวดนี้งวดที่สี่นะนี่นี่ทวนหลังนะ ห้าสามห้าหกห้าเก้าก็เข้าห้าสามแปดหกแปดเก้าแปดสองเข้าแปดสอง เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเข้าเจ็ดแปด นี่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  เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเข้าเจ็ดแปดเอางวดนี้สามหนึ่งสามสี่สามสาม จะมาตามการคำนวณหรือไม่นะรอผลนะครับผม ผมเขียนไว้ตรงนี้นะรอผลรอผล จะมาตามนี้หรือไม่ เอาลาพระจาก็เท่านี้ครับผม อ่ะ พักสายหูสายตานะกับทุ่งนาป่าข้าวนี่แหละ ก็มีประมาณเท่านี้นะเลขสอดแนมร้อยสิบหน่วย ในชุดที่มีชื่อว่าชุดจับเองนะ ชุดนี้จับให้นะไม่ต้องกังวล เดี๋ยวจะบอกว่าจำไม่ได้จำไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันมีหลายคลิป ชมคลิปโน้นชมคลิปนี้สุดท้ายจำไม่ได้สักคลิปนะฮะ เอาลาพระจากแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว